บ่ภาพเพิ่นซื้อน้ำอ้อยมาให้อัน
เออ
เอื้อยไผ่พี่น้อง โอ้ทางนั้นมาพอดี มามามา ไปเฮ็ดงานเลยพี่น้อง
บ่ไปดอกเออ
ซื้อตำมา
โอเคโอเคโอเคดีเลยไปกันนี่
หนุ่มลาวเบาเซโนมาพอดีพอดีเลยมาล้างรถน้ำกัน
โอ้
ออกรถใหม่
โอ้
สบายดี FC แน่
สวัสดี FC
สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนเนาะเพิ่นซื้อโอ้ซื้อตำมาสิกิน
ซื้อตำมาสู่กินได้มือ
แม่นางใหญ่เพิ่นก็กำลังสิเฮ็ดอัน ควันรถเด้พี่น้อง เฮ็ดน้ำอบน้ำหอมเด้อจ้ะ
ทั้งเจ้ามา
สิมีขี้มีนแล้วก็ดอกคูณ
มีดอกคูณ
หากเอามา หากเอามาแล้วมาฮอดเฮือนแล้วนี่
ขาวเผือกเลย
งามบ่
งาม
เอาบ่เห็นสีชมพู
เออบ่มีบ่
สีบัวนะอ่อนๆนะ
เซโนเซโนเฮานี่
เชโนเฮานี่แหละ
เท่าไหร่
บ่าวลาวเซโน
เงินดาว
เออ
70,000ปลาย
ซ่องนะ
ซ่องหัน
โอ้จะซ่องอย่างนั้นหนุ่มตั้งให้
หนุ่มลาวบ่าวเซโนติดตามเพิ่นแน่
คอยติดก่อน
เอาไว้ในโต๊ะก่อน
ติดแล้วแล้ว
ก็ยังบ่ได้ติดตาม
โอ้ ยติดตามโอ้ขอบใจขอบใจ
เดี๋ยวจะเข้าไปติดให้ดอก
มื้อแลงเฮาก็สิได้อันสลอง มาเด้อมาสลองนำกัน <laughs> มาล้างรถ
แรงรถใหม่เหรอ
เอาเงินมาคำคูณเด้อ
คำคูณก่อนเลยนะ
เอาเงินใส่เนาะเงินใส่โอเคโอเค
เบิ่งดูหาบ่าว
แม่นางใหญ่ก็เป็นมือกลองต่อจากอันน้องอ้นเนาะ แม่น้อยเพิ่น
ทานขี้มิน
ฟานขี้หมิ่นนะจ๊ะ
เลขทางหนึ่ง
อยู่ในถังพอดีเลขถังพาถัง
สาวเงินสาวคำสาวความหังความมีสาวความอยู่ดีมี
<laughs> ไว้ซาวเด้อพี่น้องเด้อ
เอาก็เรียกไว้สาวเด้
แม่นบ่เลขทางอยู่นี่โอ้ย
ใช้
เลขถังมันเบิ่งเบิ่งให้ FC ซื้อเลข
ซื้อเลขซื้อเลข
แม่นบ่ทน
ในหนังสือรถอันเด้อยู่ไส
นี่บ่
เอ้า
เรืออยู่ในใบเลย
ในหนังสือรถอันเด้น้องอ้น
แม่นแม่นแม่นนั่นนะ
ส่วนทางนี้ก็จะเป็นของแถมเด้อพี่น้องเด้อโอ้นางเค็มบ่แม่นบ่แม่นนางเค็ม <laughs> สิมีพัดลมหมวกกันน็อกแล้วก็หมอสุกี้ผ้าห่มกระติกน้ำ บ่ได้แต่เสือเด้อพี่น้องเด้อเสือบ่มีบ่ได้เสือ สิได้เป็น ของแถม1 2 3 4 5แล้วก็แผ่นอันนี้พี่น้อง
อันนั้น
แผ่นอันนี้เพิ่นก็แถม
สี่หมวก
เป็นอันเป็นหก
พัดลม
ของแถม8อย่างนะคะเห็นแต่6อย่างนั่นนี่
ไปเบิ่งในล้างรถอีก
สบายดีพี่น้อง บ่ได้ลืมพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆ
นั่งนั่งนั่ง
เฮ็ดทับเฮ็ดคูณนะเนาะ
บ่าวอัน
ทับเอาโชคเอา
บ่าวลาว
เอาลาบแล้ว
หนุ่มเซโน่เด้อพี่น้องเด้อผู้ดีเลย
ลาบ
เอาโชคเอาลาบ
ปีใหม่
ฉลองน้ำกัน
ใหม่
เอิ้นสาวก็ได้บ่
เห็นน่ะ
ก็นี่ดิ
อะไร
เห็นบ่น้องมุก เสียมันแล้ว
ซื้อหยังมึงจะข่อยฮู้อันนะเสียเขา
เออคันหาเขาได้สัก
บ่แต่งก็ได้
แต่งบ่อยากว่าแต่ง
ไม่ได้ฉีด
ผูกคอผูกแขนนะเด้อพี่น้องเอ้ย
เอา
คำคูณคำคูณเด้
เด้อมีโชคมีลาภเด้อเพิ่นมาให้โชคให้ลาภเพิ่นเฮากะหับเอาโชคเอาลาภมาเฮงให้
มาคำมาคูณ
มีแฮงเนาะอดเนาะ
เออ
เด้อเอาคำ
เดินทางไปไสก็ตลอดปลอดภัยขาไปขามา
แขนเอาเลยเด้อนี่เด้อ
มัดเอาคำคูณเอาหดสูงเพิ่นอายุ
งามเนาะสีขาว
สีขาวงาม
คำคูณคำคูณคำคูณเดินทางตลอดปลอดภัย ไปทางใดก็
คูณทางผู้ซื้อ
ตลอดปลอดภัยเด้อ
แห้งกับคูณเลยเนาะเจ้าของก็
อัน
เออ
อัน
แห้งคนก็ต้องแห้ง
คนก็แข็งแห้งรถก็แข็งแห้งได้
แห้ง
อันผู้เว่านี่ก็แข็งแห้งเลยไหมเอาเบิ่งไงเอาแข็งแห้งคือกันนี่
ห่อนหมดเลย
คำคูณคำคูณนะพี่น้อง
เอาอาบน้ำอีก
เออ
รถให้เพิ่นบัดนี้
เจ้าของเพิ่นลงมือ
มือเอง
โหดสงรถเนาะผู้ดีฮับปีใหม่เลย
น้ำอบน้ำหอมเนาะ
ไปมาทางใดก็เดินทางตลอดปลอดภัย
หลายได้หลายอยู่พี่น้องผัดมาตรวจเช็คผัดเห็นแต่อันหกอย่าง
หกอย่าง
ปัดตอนอยู่ในห้างผัดนับพอแปดอย่าง
แปด
เอาได้คนเพื่อนเอ้าคือยังหกอย่าง
ออนลีนอะไรมันบ่เห็นเลยเนาะ
หรือว่าเขาไล่ลีนต้องใส่ให้เลยบอกหรือว่าเขาไล่ต่างหากอีกบอกปองหนึ่งแถมมา
บ่ฮู้คือกันเลย
คอยซื้อขั้นก่อนหันเขาใส่ให้เฮาแล้วก็แล้ว
นี่
เอออันนี้
จะน่าเลย
อันนี้
เลยว่าเออ
ผู้เพิ่นว่าเขาให้แถมให้อีก
เอาให้ได้ยินเนาะ
เอาให้นะลีนก็ว่างอยู่ค่อย
เดี๋ยวมันเขาให้ตัวเขาให้เขาใส่ให้
เขาใส่แล้วเถียงกันไม่ได้เถียงกันของแถมเลยเดี๋ยวนี้
มันบอกผมเนี่ยเนาะ
เถียงแถม
สุดนี่อันเอาสองตีนแต่สุดหน้าสิเอาสี่ตีนเนาะพี่น้องเนาะเอาใจซอย
สุดหน้าเพิ่นจะเอาสี่ตีนเลย
เอา
สี่ตีนนะพี่น้องเอ้ยให้วิตานีซะก่อน
เอาใจซอยพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะ
ยังเฮิงยังเฮิงสี่ตีน
โอ้ยก็ได้แล้วสี่ตีน
สาวหน่อยเอาก่อน
โอ้ยสาธุ
ให้สาวหน่อยเอาก่อน
เลขสี่โตห้าโตก็ว่าพอสิได้เนาะ
ให้สาวหน่อยอัน
บ่ถูกเลขเลย
เอาถึงหกโตหกโตพันหนึ่ง
เอา400 ล้านเลยพี่น้องเด้อ
เอาเลยหกโต
กินแล้วบ่น้ำมันน้ำมันอ้อยน้องทรายเพิ่นซื้อมาตอนค่ะ
แม่นเลย
เออ อากาศร้อนๆแนวนี้ก็เบิ่ง
เบาก็บอกรถเขาห่มแม่
เอาเข้าห่มทางพี่มันคารถตัวนี้เนาะเบิ้ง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 ข่อยจูงรถใหม่ข่อยออกก็เด้อเทิงอยู่
เออ เอาเลยเอาเลยแม่น้องลุงเอาเลย
เทิงอยู่
หักเนาะ
เบิ่งยังแย่เอาได้นี่
ยังแย่ก็ยังแย่แหละ มาแล้ว
คือปีแล้วครับเจ้า มันดีแบบเป็นตาแพงแบบ รถเนี่ย
มันน้อยคือกันเนาะ
เออ แบบเขาก็มักขี่ ผู้หญิง มันเหมาะกับผู้หญิงอยู่แล้วรถ
ก็สิมาต่อกินอันตำทะเลอันของอันบ่าวลาวอันหนุ่มเซโนเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อมาต้อนอันแม่ม่านกิน
หนุ่มลาวบ่าวเซโน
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 เพิ่นก็ต่างมาเล่นมาหัวนำกันนี่แหละพี่น้อง สาวแปงนำ สาวน้อยนำ
ได้พี่น้อง
เอิ้นเพิ่นว่าเอิ้นสาวเซโนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
บ่ติด สาวเซโนก็บ่ติดเด้อพี่น้อง
เอาของข่อย ข่อย ผู้เห็นจะเม้นของข่อยมาบ่อันนึง
สบายดี
เม้นบ่แม่นเม้น
เออ เม้น
เม้นบ่แม่นเม้น
เม้น ก็ว่าเสียงดังอยู่พี่น้อง ขอโทษขออภัย
มันได้หัวนะครับที่ใช่ไหม อีจ้า
เมื่อกี้นี่มันก็
ฝากอันติดตามเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ยายก่อน ยายก่อน
เจ้าอย่าสหายข่อยหัว คันหัวแล้วมันซ้ำสะอดน้อยพุ่นนะ เสียงดัง
ม่วนได้
บ่ดังเลยเนาะ มันจะม่วนเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
เออ
เพิ่นคนพันย่านได้เว้าดัง
บ่แล้ว เฮาก็ยังเป็นคนมันเว้าดังคือกัน
ซีมก็ได้ซื้อห้างได้นี่ก็แซ่บแท้
โอ้ แถวทางเฮือนแหละ จักว่าสิขายเครื่องนะ
แซ่บแล้วมันหลายห้าง ทางคุ้มสงเนาะ
เออ ก็
หลายห้าง บ่คือเฮาได้ ทางเฮาบ่มี
ซื้ออันตันห้างโตหน้าตลาดแลงหั้นเด้ เพราะว่าเฮาเคยซื้อนำลาวอัน
อ๋อ ห้าง
เอื้อย อัน เอื้อยกระเทยเด้ เราตำเลย เออ โตเราเป็นคือเฮาเลย เราตำแซ่บได้
เราเป็นคือเฮา
ผมเคยซื้อนำลาว อันนี้เฮาบ่ได้สั่งเผ็ดปานใด เฮาธรรมดา
ร้อนเนาะ
ของเฮาบ่มักกินเผ็ดปานใด คือหลอด
หลอด
เออ หลอดหรือหล่าก็ได้ สอง
เอิ้นหล่าซะเนาะ
เออ เอิ้นหล่า มันจึงม่วนแน่ หลอดจังได๋ มันคือว่าหลอดหรือเรือนี่
เรือหลอดเดียวเนาะ
เออ
เรือหลอด
แซ่บๆ เลยพี่น้อง
มามาพี่น้อง ตำทะเลนำกันเด้อ
เป็นจังได๋ คือบ่มีหา
สั่งธรรมดาเลยเนี่ย ว่าบ่เอาเผ็ดเด้อ เอาธรรมดา
ทางหน้านี่นั่งแล้วมันสิแหมๆ เด้อพี่น้องเด้อ อธิบายเรื่องโต๊ะ ก็คือบ่พาแขกนั่งทางหน้าเนาะ มันแหม
นี่มีนี่แม่นางใหญ่ชวนไปทางหลังแหละ
เตียงทางหลังผมมันผัดเย็น
ลมมันแบบ
มันอยู่เฮือนครัวหั้นนะ
ทางนี้แบบแดดมันส่องมาพอดี
แดดส่อง
แบบลมกับลมไอแดด
แม่น
ทางหลังใครแน่หาห้องน้ำเย็นเนาะมันเนาะ
ร้านอยู่นี่ก็ได้พี่น้อง บ่เป็นหยัง
มีฉลองรถเด้อ
เข้าเมื่อ
ล้างรถ
สิล้างต้นคำบ่
สิล้างจนค่ำว่าซั่น ได้ค่ำแน่นอนแหละ
โอ้
เราคำเนี่ยเรา
สลองซ้ำนานสมัยนางใหญ่ไปขอเปลี่ยนนุ่งส่งและยันข้าน <laughs> นุ่งสินเพอเวิงเพอวาง
สากแบตไว้แล้วตู้นั้น
ฝากแล้ว
ใช้สายเอามาแล้ว
เดี๋ยวไอ้วันมาแล้วแปลงให้
เสียบ เขียว
เอามาเสียบ มาบ้านพ่อ
ตู้ค่ะ บอสอันตอนแรงมันก็เย็นแล้ว
เออแม่น
สายเขาเฮ็ดมือนั่นเด้เอาออกแล้วจ้ะ
แต่ว่าตอนนี้เฮาอันแล้วแล้วเฮาก็ไปนั่งข้างหลังก่อนก็ได้
หลังเนาะ
เพราะมันแหมอะทั้งหนามันแหมขนาดว่าใส่กันฮ้อนได้
แห้ พี่น้องไอ้ป้าตกขนาดนี้เนาะ
เขาบ่มีกันฮ้อนนี่อยู่บ่ได้เลยทางหนา
ได้เลย ดึงออกอีกอ้น
ดึงออกไปอีก
เออจะอัน2 เมตรเนี่ย
คอยว่ามันเกะกะ
แม่
มันเกะกะยังมันอยู่เขาอยู่มันเกะกะยัง
บ่นะได้หรอก
มันดึงออกออกอีกเนี่ยเขา นี่เขาอยู่ได้ ดึงออกอีก3 เมตร2 เมตร
เชเด้อ
ดึงออกอีก2 เมตร
ดึงออกหมดได้มันก็แดดคือเก่าเพราะว่ามันตะเวนมัน
มัน
แย่มาใส่เฮานั่นน่ะมันโฮมอยู่พุ่น
มันห่มทางหลัง
แต่ว่าบ่ได้งามเลย
เออพอดีงามแล้วแต่ว่าเฮาฮ้อนเฮาก็ไปทางหลังเอา
แซ่บเผ็ดนะ แซ่บปะนี่เนี่ย
แซ่บอยู่ มาเด้อพี่น้องเด้อ
ขนาดเขาสั่งธรรมดาได้เนี่ยเขาสั่งคะแนนสั่งเพชรให้กว่านี้
เจ้าต้องคอมเมนต์เขาว่าทุกคลิป FC ยังเห็น
คลิปเลยบอก
ทุกคลิปเลยที่คอยลงไป
ฝากช่องเลยเด้อ
ฝากช่องฝากช่อง
ขอฝากช่อง
ขอฝากช่อง
ขอฝากกดติดตามเลยเด้อเนาะ
อืม
โอ้ทุกคลิปเลยเนาะคอยเน้นมาแต่บางคลิป
แม่นแหละ เอาคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อเพียงเด้อขอบคุณทุกคนที่เขามารับชมและติดตามทางช่องลุงนะคะเด้อว่าฝากช่อง
นอนเขาฝากช่องเลยเด้อพี่น้องช่องหนุ่มลาวบ่าวเซโนเด้อหรือว่าสาวเซโนก็ได้
สาวเซโนเด้อพี่น้องสาวเซโนแล้วสิเปลี่ยนสาวเซโนแล้วจ้า
แม่นางใหญ่อยู่หลังกล่องพี่เด้อพี่น้องบ๊ายบายฝากส่องนางใหญ่นางน้อยสาวผู้ไทยแน่เด้อ
นี่แหละ